จะเป็นยังไงเมื่อเหล่าสควิดเกมต้องมาเนียนเป็น NPC ทำไมฟอนต์แมนมีหน้าเหลี่ยมโผล่มาด้วยวะนั่นน่ะ
มีหูแมวโผล่มาอีกแล้วอ่ะเนี่ย
เฮ้ยพวกนายอย่าทักดิทักคนก็รู้ดิ
ส่วนน้องยองฮีนี่คือไปใช้ฉันก็ไม่กล้ายุ่งด้วยกล้ามโคตรใหญ่เลย
ใครมายุ่งกับฉันนะฉันต่อยเลย
โอ้ยนักเลงเวอร์
เย้
มาถึงทุกคนครับผมได้เป็นเหรียญเงินเป็น NPC นั่นเองพวกไหนใครเป็นตำรวจบ้าง
ฉันได้เป็นผู้คุมเกมนี้ ฮ่าฮ่า
เฮ้ย เหมาะสมกับการเป็นฟอนต์แมนจริงๆเลยอ่ะ
ฟอนต์แมนทำไมตัวล้น
ฟอนแมนก็แบบเนี้ยยิงเลยอ้าวไม่ใช่เหรอเนี่ย
เฮ้ยแล้วเหมือนว่าเขาจะมีเงินให้เราเก็บด้วยเหรอว่าระหว่างเล่นเนี่ยไม่ได้เล่นนานนี่มีอัปเดตใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้เล่นนานตอนนี้ฉันรู้สึกโคตรกากเลยอ่ะเจ้ากบ
นายมันกลางตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยก็ไม่ใช่เหรอ
จะเจอหรือเปล่าฮะฟอนต์แมน
ฉันว่าคนนี้น่าสงสัยมากเลยอะเนี่ยพวกนายช่วยยิงหน่อยดี
ใครจะช่วยยิงอะเนี่ยฮะ
ก็พวกคุณมีสไนอยู่ข้างหลังก็ไม่ใช่เออ
มันไม่ใช่ snipe เฉยๆนะพวกนายมันคือ big sniper
น้องยองฮีตัวนี้หรือเปล่านะกล้ามใหญ่ผิดปกติฮือ
กบโกอาโกจียีนาสือมีได้
เฮ้ย พวกไอ้ทำไมพวกคุณหันหลังหนี
เฮ้ยแปลกแปลกแปลกอะ
ไม่มีอะไรเลย
นี่แหละ
อ้าวยองฮีกำลังย่องย่องอยู่
เวลาก็เหลือประมาณหนึ่งนาทีกว่านะฉลามนะสู้ๆนะฟอนแมนเจ้าของเกม
โอ้ย
เฮ้ยใกล้แล้วเลยเรื่อยใกล้แล้วสู้ๆทำ quest สำเร็จเร็ว
ยิงเลย
โอ้ไม่นะรอบนี้ฉันเป็นนายอำเภอ
เหมาะกับตำแหน่งผู้คุมของนายเลยอ่ะเจ้ากบ
ผมจะมาตามหาทุกคนคนไหนก็น่าที่คือ NPC ตัวปลอมที่มาซ่อนอยู่ตรงนี้
ไม่เห็นหรอกไม่เห็น
แล้วก็มีฟอนต์แมนด้วยฟอนต์แมนทำไมเดินเร็วคนเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวมาสำรวจใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ยทำไมเดินดูน่าสงสัย
เอ้ยเอ้ยหนีแล้วหนีแล้วอย่ายิงเลยกบอย่ายิง
เฮ้ย
อ่า โดนต้มโดนต้ม
ไม่นะเป็นผู้บริสุทธิ์เหรอเนี่ย
นั่นคือเหยื่อของฉันเองผู้เล่นหมายเลขหนึ่งสองสาม
เพื่อนอย่ายิงมั่วเยอะนะเก็บหัวใจไว้บ้างตอนนี้นายเหลือหนึ่งหัวใจต้องช่วยฉันเอาไว้เพื่อนมันมี quest สำเร็จแถวนี้ โอ้
อ้าว
ย เพื่อน dead ไปแล้ว
ไอ้ทิ้งภาระไปที่เจ้ากบอีกแล้ว
เออทำงานหนักเลยนะฮะผู้คุม
วันนี้โบกหน้ามาหนานี่ใช่ไหมเนี่ย
โกโกวาโกจีที่น่าสื่อมีได้
โอ้ยน่าจะเป็นตัวจริงน่าจะเป็น NPC ตัวจริงอ่านั่นหรือเปล่า อ๋อเอ้ยเอายิงโดนด้วย
โดนเฉยเลย
ได้อย่างไร
โอ้ยขอยิงมั่วได้นี่
ตอนนี้ฟอนต์แมนกำลังมองคนเล่นเกมอยู่น่าสนุกจังเลย
นี่เปล่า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  โอ้ยทางนู้นว่ะนี่หรือเปล่ายองฮีหวัดดี
โอ้ย
เอาดีเอาดีตะกบยิงเลย ไม่ได้เอาจริงโง่โถ่ไอ้
อย่ามาท้าฉันนะเว้ยฉันของจริงนะฉันเด็ดขาดนะเดี๋ยวนี้
อีกเฟสเดียวนายก็แพ้แล้วเนี่ยเจ้ากบ
โอ้ย innocent oh no
อ้าวเล่งมือข้าวเล่งมือข้าวเออ
เฮ้ย oh no นายนี่มันแสบจริงๆเฮ้ย
พวกนายเราสามารถใช้ Robux จ่ายเพื่อเล่นเป็นตัวเองได้นะเล่นเปล่าอ่ะ
เออซื้อแล้วพวกนายซื้อแล้วพวกนายเราจะได้แบบว่าให้เป็นตัวเองไง
โอเคงั้นซื้ออะไร
จัดไปอย่าให้เสีย โอเคได้เป็น NPC ทุกคนเอเอเลี่ยนนายยังไม่เคยเป็นตำรวจตอนนี้นายเป็นอะไร
ย่องฮีเป็นตำรวจ
เฮ้ย
มาเลย โกโกวาโกจีนาสือมีทาง
เห็นใครขยับไหมเห็นใครขยับไหม
ขยับกันเต็มเลยเนี่ยตอนเนี้ยน่าจะตายกันทุกคนแล้วเฮ้ย
เอาล่ะมาทำ quest มาทำ quest
ถ้ายองฮีถือปืนที่ดูน่ากลัวมากเลย
เออ ภาพจำเราปกติน้องจะต้องยืนเฉยๆและหันหัว
โอ้ย
ฉันเห็นคนยิงว่ะไกลๆว่ะ
เอ้ย
ไก่ไก่แปลว่าไก่
คุณกีฮุนช่วยฉันด้วย
อุ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิกีฮุนคือเป็นศัตรูของเรา
ตอนนี้ฟอนแมนไม่ค่อยมีตังค์ขอเก็บตังค์แป๊บหนึ่ง
อ้าว
innocent ไปหนึ่งคนเป็นใครใครก็กลัวเนี่ยถ้ามาในร่างนี้เนี่ยยองฮีเนี่ย
นี่เนียนปะเนี่ยคนเนี้ยเนียนหรือเปล่า
เออโอ้ยทางเสือทางนี้
โอ้ย
ฟอนแมนระวังตัวไว้นะเว้ย
ก็ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะผู้คุม
อุ้ยยืนดักเลยว่ะ
เอาวิ่งเลย
โอ้ยดูว่าตัวจริง
รอบนี้น้องยองฮีไม่ได้ยองแล้วลงไปนอนเลย oh no รอบพิเศษว่ะพวกนาย
ได้อะไรได้อะไร
รูปประจำตัวทั้งหมดไอ้ตัวเหมือนกันทั้งเซิร์ฟเวอร์
เฮ้ยเขาเป็นพวกเราหนึ่งในพวกเรา เฮ้ยเป็นไงเพื่อน
โอ้ยฉันก็ในอำเภอเหมือนกัน
โอ้และตัวที่ยืนในทั่ว map เป็นเจ้าเบคอนนะทำไมกันทำไมไม่ใช่พวกเรานะ
โอ้ยอยากจะเป็นพวกเราแท้ๆเลยจะได้เท่
ๆเออ
ไม่ทำ quest กันเลยอ่ะรออยู่นะ
ๆเฮ้ยมาแล้วเพชรหนึ่งเพชรหนึ่ง
นี่แน่โอ้ยไม่ถูกอ่ะเนี่ย
innocent innocent
เฮ้ย เฮ้ย
เป็นยังไงจ๊ะเป็นยังไงจ๊ะ
โอ้ยไวกันมากเลยอ่ะตามไม่ทัน
ไวไม่พอตัวเหมือนกันด้วยดูยากยาก
จริงเป็นกำลังใจให้น้องยองฮีกับน้องฟอนแมน
เอเลี่ยนใช่ว่าหนึ่งในสองคนเนี่ยแหละน่าจะใช่นะ
อ่ะเดี๋ยวเลือกเลยเลือกเลย
นี่เลยเอ้
เฮ้ย อะไรกันน่ะ
เฮ้ยห้องน้ำอีกแล้ว
ฉันเห็นคนออกมาจากห้องน้ำเมื่อกี้
โอ้ยสามคน
หายเจอหายเจอ อ ไว้ innocent innocent ไว้
ไอ้
innocent innocent
เฮ้ย
ไว้ innocent innocent
เฮ้ยไอ้นี่แน่นอนเออ
อะไรกัน เออ
ช่างกับว่าตอนนี้ทุกคนครับคนที่แอบเป็น NPC เนี่ยเหลือแค่ฉันคนเดียว
รอสังหารอยู่นะเจ้ากบ
เอออย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้
เอเลี่ยนแยกกันดูพื้นที่
quest
quest ซะ
ได้เลย
แล้วดูเบคอนอย่างเยอะ
ระวังตัวแดงเลย
หรอ
อืมผู้เล่นเก้าเก้าเก้าทำ quest ซะนี่คือคำสั่ง เฮ้ย
เฮ้ย
แย่แล้ว
วิ่งทำไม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 ฮะ
อย่าทำอย่าอย่าทำใจอย่าห
อยู่เสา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 
ี ขอร้องขอร้อง
เย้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 เออ
ขอร้อง พวกนายดูดิแล้วในเซิร์ฟเรานี่มีคนเล่นกับเราแค่หนึ่งคนเท่านั้นเว้ย
โอ้โห
โอ้ย
ยังเหงาเลย
เปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่าไปเปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่าไปโอ้ยมาถึงทุกคนในเซิร์ฟใหม่ผมได้เป็นนายอำเภอ
เป็นคู่กันเลย
เฮ้ยเอาว่า
โอ้ ย
จำได้ไหมว่าเกมแรกเกมโกโกวาผู้คุมแบบเข้าขากับน้องยองฮีมากเลยนะเพราะน้องยองฮีมองผู้คุมก็เป็นคนยิง
ใช่
แล้วพวกนายจะกบฏกับหัวหน้าคนนี้เออ
ยิงหมดนะไม่สนใคร
ใช่
ไม่ให้เงินเดือนนะเว้ย
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวขโมยเอา
มีคนกระโดด
คนนี้เหรอคนนี้สีฟ้าเนี่ยเหรอ
ใช่แล้ว
เอ้ยเนี่ยปีนดูปีนดูไม่ใช่ เอ บี ซี สุดๆอ่ะ
เดินแปลกๆกันเนี่ย
นั่นไง
นั่นไงลาย
เอ้ย <laughs> ลงไปเลยลงไปเลย โกโกวาร้องเพลงหน่อยสิเฮ้ย
เฮ้ยโกโกวาโกจีนาสือมีทาง
จะได้ไหมน้องโกโกวามีใครอยู่กับเจ้าสีฟ้าเมื่อกี้ฟอนต์แมนนี่หรือเปล่าทำเป็นเดินเนียนหรอ
ยิงเลย
เนี่ยท้าทายมันนั่นแหละสมมติจะเป็นตัวจริง
น่าโดนน่าโดน
อ้าว อ่ะงั้นอย่ายิงก็ได้เจ้ากบเดี๋ยวจะตายอ่ะ
เออ ตอนนี้เหลือสองคนนี้ทุกคนใส่แว่นหนึ่งแล้วก็เจ้าตัวชุดม่วงหนึ่ง
ไป
เฮ้ยนี่เปล่าชุดม่วงนี่เปล่าเอ้
ไอ้
ย
รู้สึกว่าด่านนี้มันแคบมากเลยอ่ะทำตรงไหนก็เห็นนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ด่านแคบฉันกับน้องโกโกวาเก่งต่างหาก
ใช่พวกเราเริ่มมือโดยสมบูรณ์แล้ว
ทำไมปิงฉันมันเยอะจังเลยเห็นพวกนายเดินค้างเลยอ่ะ
ฉันเห็นโกโกวาเดินสไลด์เป็นผีเลยเดี๋ยวฉันจะยิงให้หัวใจฉันเหลือแค่หนึ่งพอละกันเพื่ออ่อนให้ อ่ะ นวลโอเคนี่หัวใจเหลือหนึ่งแล้วผู้คุมอ่อนให้
เฮ้ยฉันว่าใกล้เวลาตัวแดงแล้วล่ะมั้งตอนเนี้ย
วันดีมีคนใส่แว่นที่ออร่าตัวแดงหรือยังโกโกวามันเหลือเวลาแค่ยี่สิบกว่าวิอ่ะไหนออร่าแดงวะ
นั่นน่ะดิไม่เห็นเลยอ่ะยิงเฮ้ยเวลาจะหมดแล้วสามวิ
เฮ้ย
เฮ้ยนายองฮ
พวกนายไล่ยิงเลยไล่ยิงเลย
ี
เฮ้ยไม่เจอไม่เจอผู้ชาย
เวลาหมดทุกคนไม่มีใครชนะว่ะ
แล้วทำไมไม่มีตัวแดงล่ะเนี่ย
เราไม่ได้เป็นตำรวจกันใช่ไหม
ฟอนแมนเป็น
ส่วนฉัน <laughs> เออทำไมฉันต้องเป็นเดี่ยวเดี่ยวเงาเงาเรา
โอ้ยฉันอยากให้พวกเราเป็น NPC ทั้งสามคนบ้างจะได้ป่วนตำรวจ
อืมรีบทำ quest ซะสิ เจ้ากบเฮ้ยเจ้ากบ ไปไหน เจ้ากบหายไปจากสายตาฉันเฉยเลยเมื่อกี้
เสียใจด้วยนะ หาใช่เจอสิฟอนแมนถึงแม้ฉันเป็นลูกน้องฟอนแมน
นี่แน่
แล้ว เดี๋ยวมาเจอกันอยู่ดีได้ยังไง
ฉันหาคนเดียวเลยอีกคนเขาไม่เล่นอันในอำเภออ่ะ
เอา innocent นะ innocent
น้องยองฮีต้องเนียนๆเลยนะเว้ยโอ้โหยิง
เอาเลยละกัน
แน
อาลาก่อนนะ
่ อ้าวส่วนคนนี้คือโอ้โหอย่างนี้แสดงว่าเราต้องรอให้เวลามันหมดเลยใช่ไหมเนี่ยถึงจะได้เล่นรอบต่อไปเนี่ย
กิกกะลิกกะลี กะลีกะลีกะลี
โอ้ยฉันคือนายอำเภอสุดหล่อเท่
เอ้ยนี่มันนายอำเภอกบนี่นา
เอ้ยไม่ใช่กบฉันคือผู้คุมและเหมือนนี่จะเป็นด่านใหม่ด้วยนะด่านโรงพยาบาลพอยิงตายปุ๊บก็จะได้ส่งโรงพยาบาลทันที
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่
เฮ้ย อะไรกันอ่ะขอลองยิงเลยเอ้ยยิงถูกว่า
เฮ้ ย
อย่ามาดูถูกผู้คุมคนนี้นะเว้ยยิงคนมานัดตอนนัดเจอคนกระโดดปกติคนเรามันกระโดดได้ไหม เอ้
เขามีขากระโดดได้
ย
เราต้องระวังตัวแล้วนะน้องยองฮี
ได้เลยคุณฟอนแมน
เอ้ยเหลือเจ้ากบคนเดียวแล้วนี่นา
มาเลย
น้องยองฮี
เออ quest เสร็จแล้วเดินตั้งหน้าตั้งตาหนีออกมาเลยนะยองฮีนะ
มาแล้วลูกจ้าโดนกระสุนจะกบเต็มๆเลย
<laughs> ไปเอ้ยยิงโดนแล้วไม่พายแล้วว่ะเฮ้ย
เฮ้ยอัตราการยิงร้อยเปอร์เซ็นต์
เออตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีพลาดว่ะโอ้โหเหลือใครเหลือฟอนแมนอีกคนหนึ่ง โอ้ยพลาดแล้วโอ้โน
อ่าผ่านแล้วผ่านแล้ว
ว้า
อ่าจบเลยผู้คุม
อ้าวเฮ้ย
ไอ้พวกคุณอยู่ไหนนะหาไม่เจออ่ะโห
โอ้โหไม่นะเราได้เป็นทั้งสามคนเลยไหมแอบสามโอ้ยแอบสามคนแล้วว่า
ไปสามคนเลยโอ้
มามาเอาเป็นว่ารอบนี้รอบสุดท้ายแล้วกันนะทุกคนครับเราต้องชนะกันทั้งสามคน
ให้รวมตัวดีกว่าพวกนายอยู่ไหนฉันอยู่บนเวทีอ่ะเมื่อกี้ฉันเห็นผู้คุมเป็นอะไรไม่รู้สะบัดแขนเยอะมาก
โอ้ยโอ้โหมีคนยิงตรงนี้ว่ะไม่นะอย่ามายิงฉันนะเว้ย
เอ้ยยิงไกลๆเลย ยองฮีอยู่ข้างหลังยองฮีอยู่ข้างหลัง
นั่นนายเหรอเอเลี่ยนนายเหรอ
อย่านะอย่า
โอเคโอเคเหมือนเขาจะไม่ได้ยิงเราแล้วนี่ฉันอยู่นี่ฉันอยู่หน้านาย
ฟอนแมนนั่งกินข้าวอยู่เห็นป่ะฟอนแมนกินข้าวอยู่ <laughs> อาเจ๊
โอเครับตาแล้วรับตาแล้วรับตาแล้ว
โอ้ย ฉันอยู่หลังเวทีพวกนายอยู่ไหนกันน่ะ
เอ้ยไม่ต้องหากันแล้วทำ quest เถอะ
เออรีบทำ quest เร็ว
เราต้องรอดด้วยกันคนอื่นตายไม่เป็นไรโอ้โหเขายิงล่วงจากชั้นสองโหดมาก
โอ้ ยเหลือแค่พวกเราหน่วยสควิดเกมแล้วตอนนี้
แกงแกงเดินกระตุกแกงเดินกระตุกผ่านไปเลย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  เฮ้ยผ่านไปดินี่มองกำแพงอย่างนี้เลยมองกำแพงอย่างนี้เลย เฮ้ยมันเขาจะสงสัยโกโกวาตัวปลอมมันนะ
ตัวจริงนั่นแหละ
อ้าวจริงเหรอ
อ้าตามมาเล
อ้าวจ้าจ้า
ไอ้
โอ
ย
หน่วยส้ควิดเกม
โอ้ล่มจมเลยช็อตเมื่อกี้ตามมาเร็วตามมา
โอ้ย
ไม่ไป เฮ้ยฉันโดนตามอยู่พวกไหน
ไป โอ้โหรู้ได้จังไหน
กบเลียนลามไม่ใช่กบลามเลียนกบเลียนลามไม่ใช่ลามกบเลียนกบเลียนลามไม่ใช่เลียนลามกบแต่เป็นกบเลียนลามกบเลียนลามกบเลียนลามไม่ใช่กบลามเลียนกบเลียนลามไม่ใช่ลามกบเลียนกบเลียนลามไม่ใช่เลียนลามกบแต่เป็นกบเลียนลามกบเลียนลาม